สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของ Kruae ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae อีกแล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ 6 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้มาเจอกับ Kruae ในวิชาที่ 3 นะคะ ในวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนจบในเรื่องของสระเอ จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะ นั่นก็คือเรื่องคำที่มีสระแอนั่นเองนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะวันนี้เราจะไปเรียนสระแอกันค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปดูคลิปวิดีโอจาก Kruae ได้เลยค่ะ คือเรื่องเกี่ยวกับคำที่มีสระแอนั่นเองค่ะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
สระแอ ฟังนิทานเรื่อง กากับหอยแมลงภู่กันนะครับ กากับหอยแมลงภู่ กาตัวหนึ่งบินไปหากินแถวชายทะเล พบหอยแมลงภู่จึงอยากจะกินหอยแมลงภู่ แต่หอยแมลงภู่ไม่ยอมเปิดฝา กาตัวหนึ่งบินมา จึงแนะนำกาตัวแรกให้คาบหอยแมลงภู่แล้วบินขึ้นไปสูงๆ แล้วทิ้งหอยแมลงภู่ลงมา เปลือกหอยก็จะแตกได้กินเนื้อหอย กาตัวแรกทำตาม เมื่อหอยแมลงภู่ตกลงมา เปลือกหอยแตกเห็นเนื้อ กาตัวที่สองก็รีบกินเนื้อหอยจนหมด กาตัวแรกจึงไม่ได้กินเนื้อหอยแมลงภู่ตามที่ตั้งใจ
นักเรียนมาตอบคำถามจากนิทานเรื่อง กากับหอยแมลงภู่กันนะครับ ข้อ 1 มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับกาตัวแรกเมื่อพบหอยแมลงภู่ คำตอบคือ หอยแมลงภู่ไม่ยอมเปิดฝานะครับ ข้อ 2 ใครแนะนำให้กาตัวแรกปล่อยหอยแมลงภู่ลงมากระแทกหิน คำตอบคือ กาอีกตัวหนึ่งนะครับ ข้อ 3 เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ใด คำตอบคือ ชายทะเลนะครับ ข้อ 4 เรื่องนี้มีสัตว์กี่ชนิด คำตอบคือ 2 ชนิดนะครับ นักเรียนสังเกตคำสระแอจากนิทานที่ได้ฟังกันนะครับ ว่ามีคำใดบ้างที่ประสมสระแอคำสระแอที่พบจากนิทานนะครับ ได้แก่ แถว หอยแมลงภู่ แต่ แรก แล้ว แตก นะครับ
ความรู้เรื่องสระแอค่ะ สระแอเป็นสระเสียงยาว วิธีเขียนสระแอให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรเหมือนสระเอ ดังนี้ เขียนสระแอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่น พอแอแพ คำสระแอบางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น พอรอแอแพร บางคำมีพยัญชนะต้นตัวเดียว แต่มีตัวสะกด เช่น มอแอวอแมว และบางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว และมีตัวสะกดด้วย เช่น หอลอแอมอแหลม ดังนั้นจึงควรสังเกตให้เข้าใจเพื่อให้อ่านได้ถูกต้องนะคะ
มาฝึกอ่านสะกดคำสระแอกันนะครับ แพสะกดว่า พอ แอ แพ แม่ สะกดว่า มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ แมว สะกดว่า มอ แอ วอ แมว แตร สะกดว่า ตอ รอ แอ แตร แปลง สะกดว่า ปอ รอ แอ งอ แปลงนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ แบ แล แง แช่ แพ้ แตก แบน แปด แหบ แถม แล่น แว่ว แข่ง แก้ว แย้ม แปลก แกล้ง แหงน แหนม กาแฟ แลดู แปลกหน้า มาแล้ว แม่ใส่แหวน แขนถูกแดด แผดเสียงแหลม แยมรสส้ม
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้จบไปแล้วนะคะในเรื่องของสระแอนะคะเด็กๆก็ได้รับความรู้กันอย่างเต็มที่แล้วนะคะในเรื่องของสระแอ ว่าเขาอ่านยังไง ออกเสียงยังไงใช่ไหมคะเด็กๆถ้าเด็กๆเรียนรู้จบไปแล้ว แล้วก็ฟังนิทานจบไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ให้หยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 36 นะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆจะเจอกับหน้านี้นะคะ เป็นการฝึกนะคะ เป็นการฝึกฝนทักษะฟังดูพูดนะคะพอเด็กๆดูแล้วนะคะ ไปชมรายละเอียดจากครูได้เลยค่ะพอเด็กๆได้หนังสือแบบฝึกหัดแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 36 เลยนะคะ เด็กๆจะเจอกับหน้าแบบฝึกหัดหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ เรื่องสระแอนะคะ ฝึกฝนทักษะฟังดูพูดนั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูในข้อที่ 1 นะคะสำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนฟังนิทานเรื่องกากับหอยแมลงภู่แล้วขีดเครื่องหมายถูกในช่องวงกลมของคำตอบที่ถูกต้องเด็กๆก็เคยทำไปแล้วนะคะในหลายๆหน่วยด้วยกันนะคะ น่าจะทำได้เนาะจากที่นักเรียนฟังนิทานเรื่องกากับหอยแมลงภู่จบไปแล้วนะคะ เด็กๆมาตอบคำถามไปทีละข้อพร้อมๆครูเลยนะคะ อ่ะข้อ 1เขาถามว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับกาตัวแรกนะคะ เมื่อพบหอยแมลงภู่อ่ะเด็กๆดูภาพนะคะ เกิดอะไรกับกาตัวแรกนะคะภาพที่ 1ปากเขาติดตรงหอย ภาพที่ 2ปากเขาก็ติดอยู่ที่ตรงหอยนะคะ ก็คือเขาเอาหอยออกมากินไม่ได้ และภาพสุดท้ายคือมีกาสองตัวแย่งหอยกันนั่นเองอ่ะเด็กๆคิดว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับกาตัวแรกเมื่อพบหอยแมลงภู่เป็นภาพไหนคะ ภาพที่ 1ภาพที่ 2หรือภาพที่ 3น่าจะเป็นภาพที่ 2นั่นเองนะคะ ก็ให้เด็กๆใช้เครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ แบบนี้นั่นคำตอบนั่นก็คือหอยกาตัวแรกเนี่ยแกะหอยแมลงภู่ไม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ต่อไป ข้อที่ 2นะคะ ใครแนะนำให้กาตัวแรกปล่อยหอยแมลงภู่ลงมากระแทกหิน ใครเอ่ย กา หรือว่าหอย หรือว่าชาวประมงคะ เลือกมาให้คุณครูนะคะ ต่อไปข้อ 3 เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ใด จากที่เด็กๆฟังดูแล้วนะคะ เรื่องเหตุการณ์ต่อไปเนี้ยมันเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ 1. รูปภาพในป่า 2. รูปภาพที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ และ 3 คือรูปภาพชายทะเลนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนิทานเรื่องกากับหอยแมลงภู่เกิดขึ้นที่ไหนนะคะ เลือกมานะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ เขาถามว่าเรื่องนี้มีสัตว์กี่ชนิด นักเรียนดูภาพนะคะ ภาพที่ 1มีกาแล้วก็มีหอย ภาพที่ 2มี นกยูงแล้วก็มีนกพิราบแล้วก็มีกาแล้วก็มีหอยด้วย นะคะ ต่อไป ภาพสุดท้ายมีกาแล้วก็มีปู นักเรียนคิดว่าสัตว์เรื่องนี้มีกี่ชนิด อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูจะให้ทำในส่วนข้อที่ 1นะคะ ให้ใช้เครื่องหมายติ๊กถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูหน้าฝั่งนี้บ้างนะคะ หน้าที่ 37 นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะในงานที่ 2 ของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆค้น หาคำที่มีสระแอซ่อนอยู่ในภาพตรงนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเห็นสระแออยู่ตรงไหน ให้ใช้สีแดงนะคะ เด็กๆรู้จักสีแดงไหมคะ ให้เด็กๆใช้สีแดงลากตามเส้นประที่เป็นคำที่มีสระแอนั่นเองค่ะ เช่นตัวนี้นะคะ ให้เด็กๆใช้สีเขียนสระแอมาให้ครูให้ครบเลยนะคะเด็กๆ พอเด็กๆทำในแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงานที่2ในวันนี้นะคะครูเอให้เด็กๆหยิบสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ แล้วเขียนวันที่ แล้วก็วิชาให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาเขียนต้องเขียนด้วยตัวบรรจง เต็มบรรทัดคัดให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ครูเอมีกิจกรรมให้เด็กๆทำอีกหนึ่งอย่างนะคะ ให้เด็กแจกลูกสะกดคำสระแอนั่นเองนะคะ จะมีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะมีคำว่า แบ แบสะกดยังไงคะบอแอแบแบบนี้เป็นการแจกลูกสะกดคำที่ถูกต้องนะคะ ส่วนคำที่สองเด็กๆสะกดมาให้ครูนะคะ แจกลูกสะกดคำมาให้ครูนะคะลอแอแล ต่อไปคำที่สามแช่สะกดมาได้แบบนี้นะคะชอแอแช่แช่ไม้เอกแช่นี่คือคำที่แจกลูกสะกดคำที่ถูกต้องนะคะคำที่สี่ค่ะ ยอแอแย แยไม้เอกแย่นะคะ ต่อไปคำที่ห้าพอแอแพแพไม้โทแพ้แจกลูกสะกดคำได้ดังนี้นะคะต่อไปคำที่หกมอแอแม่ แม่ไม้โทแม้ต่อไปคำที่เจ็ดตอแอกอแตกแบบนี้นะคะ ต่อไปคำที่แปดบอแอนอแบนต่อไปคำที่เก้ากอแอวอแก้วแก้วไม้โทแก้วแบบนี้นะคะกอแอวอแก้วแก้วไม้โทแก้วแบบนี้ค่ะ ต่อไปคำที่10นะคะคำที่10ยอแอมอแยมแยมไม้โทแย้ม ต่อไปคำที่11ลอแอนอแลนแลนไม้เอกแล่นแจกลูกสะกดคำแบบนี้นะคะลอแอนอแลนแลนไม้เอกแล่นต่อไปคำสุดท้าย วอ แอ วอ แวว แวว ไม้เอก แว่ว แจกลูกสะกดคำมาให้คุณครูทั้งหมด 12 ข้อด้วยกันนะคะ พอเด็กๆทำงานเสร็จแล้ว ขีดเส้นใต้ แล้วก็เขียนชื่อชั้นเลขที่เหมือนเดิมนะคะ พอเด็กๆทำงานเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนะคะ ทั้งในแบบฝึกหัดและในสมุดนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปนะคะ แล้วให้ผู้ปกครองนะคะ ส่งมาในอัลบั้มของตนเองในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้รับความรู้กันไปอย่างเพียงพอแล้วนะคะ ในเรื่องของสระแอนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนต่อในตอนที่ 2 เรื่องของสระแอนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะครูเอจะมาให้เด็กๆฝึกอ่าน สอนให้เด็กๆฝึกอ่านเรื่องคำที่มีสระแอกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเอจะต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ